โอเคนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในช่อง DomChannel นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีแอคคลิปไอ้เหี้ยเป๊กนะครับ ที่มันคอมโบ double katana ตึงๆนะครับ ดูซิว่ามันจะคอมโบมันจะตึงสักเท่าไหร่ครับ โอ้ย เดี๋ยว เบาเสียงก่อน ลิขสิทธิ์ครับ ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บ โอเค ประมาณเนี้ย โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ได้บวกแบบตึงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ตึงมากเลยครับ โอ้โห คอมโบโคตรเทพ โอ้โห โอ้โห ดาบอะไรวะ นี่ double katana เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นะครับ ดูเขาคอมโบ นี่ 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 ปึ้ง เอ้ย ไม่โดน อะไร เอาไง เทียนไข กรรไกร ตะไบ อะไรไง อะไรไง คุณจะเอายังไง คุณเหี้ยเป๊ก เป๊ก เพลงโคตรมันนะครับ แต่ติดลิขสิทธิ์ โอ้โห เสียดายมากครับ ดูคุณเป๊กคอมโบครับ เขาคอมโบได้อย่างเทพเลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็แตกนะครับ บอกเลย ไอ้เหี้ย ตั้งแต่เขาได้คอมมานี่แม่งเล่นแต่ blox fruits นะครับ เห็นแต่ไปล่าค่าหัวตอนนี้ประมาณ 3-4M แล้วมั้ง ไปดูในแคนนะครับ ต่อเลย นี่ครับ นี่เขาก็คอมโบคาตานะคู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว ชื่อแปลกๆ ชื่อคุ้นๆนะ นี่ครับ โอ้โห มีตัดต่อตึงๆด้วย มีตัดต่อตึงๆด้วยประเด็น <laughs> เหี้ย โอ้โห โคตรตึงครับพี่ เหี้ย มันคอมโบได้ไงวะ แต่ก่อนแม่งไม่เห็น PVP ตอนนี้แม่งได้คอมปุ๊บ PVP เลยนะครับ ชายคนนี้ อะไร อ๋อ เข้าสนามประลองเหรอ อย่า PVP เหรอ PVP กับใครอะ PVP กับใครอะเนี่ย จะทำอะไร What คุณจะทำอะไรครับ แล้วครับ โอ้โห โอ้โห ตัดมาแบบตึงๆนะครับ นี่ ดู ดู ดูอันนี้ โอ้โห เอฟเฟกต์มาเต็มนะครับ แหลกบึกกึกเลยมั้งเนี่ย ถ้าโทรศัพท์ผมเล่นนะเนี่ย ถ้าโทรศัพท์ผมเล่นนี่ผมค้างตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ้โห เอาละครับ เขาจะทำยังไงตอนนี้ เขาได้ปัดพุ่งไป พุ่งไป ตายไหม จะตายไม่ตาย ใครจะตาย เฮปปิกตายเปล่า ใครตาย โอ้ เย่ ไม่เห็นบวกกันสักทีวะ กูลุ้นระทึกว่ะ เอาละครับ ตอนนี้เขาก็ได้บวกกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เสื้อมันคุ้นๆว่ะไอ้เนี่ย เหมือนมันซ้ำกันหลายคลิปแล้ว ผมงงว่านี่มันอาวุธอะไรวะเนี่ย ไอ้ที่มันปล่อยลำแสงได้เนี่ย เขาได้ใส่กันต่อยับเลย โอ้โห เริ่มแหลกแล้ว นั่นไง กูว่าแล้ว เริ่มแหลกแล้ว อะไรครับ ตอนนี้ โอ้โห บวกตึงๆครับ แหลกด้วย นี่ครับ คุณเป๊ก โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โอ้ my god ว้าว ว้าว โอ้โห คอมโบตึงๆ ดูตามแทบไม่ทันนะครับ โอ้โห ตอนนี้โดนแล้ว โดนแล้ว โดนคอมโบ เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยว ดูชื่อ ดูชื่อ ไอ้เหี้ย มึงจะจัดฉากปะวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ชื่อคุ้น ชื่อคุ้น นั่นไง MW หลิว ไอ้เหี้ย คนในแคนมันเองครับ เออ น่าจะไม่ได้จัดฉาก เขาน่าจะ PVP กันเล่นแหละ เออ ดูจากทรงละ ยังไงหัวหน้าแคนก็ชนะอยู่แล้วอะ เออ ชนะใสๆ โอเคนะครับ มันก็จบกันไปแล้วนะครับ เออ สำหรับการรีแอคชั่นคลิปของคุณ MW the Stick Fighter Channel นะครับ อย่าไปลืมไปดูคลิปต้นฉบับกันด้วยนะครับ เออ เพราะว่าคลิปต้นฉบับนี่คือโคตรเทพนะครับ เออ เขาจะลงคอมโบนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บาย เออ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ผมไม่ว่างลงคลิปนะครับ เออ ช่วงเนี้ยแหละ ผมไม่ว่างลงคลิปจริงๆ นะครับ ผมขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าลงคลิปนี้ไปอีกสัก 2-3 อาทิตย์ผมอาจจะไม่ได้ลงนะครับ ผมก็ขอกล่าวให้ท่านผู้ชมได้ยิน ณ ตอนนี้เลยนะครับ เออ โอเคนะครับ บาย